อั้มพัชราภาเคลื่อนไหวแล้วค่ะ ต้องบอกว่าวันนี้นะคะ หลายคนเองติดตามค่ะ กรณีที่อั้มจ่อฟ้องดาราดังจะเป็นใครมาติดตามกัน สำหรับเธอคนนี้อยู่ในวงการมานานค่ะ มีชื่อเสียงหลายคนคงจะทราบดีว่า เธอเนี่ยเป็นอีกหนึ่งนางเอกในระดับซูเปอร์สตาร์เบอร์ต้นๆของประเทศไทยเลยก็ว่าได้ค่ะ ผลงานเธอแต่ละเรื่องนั้นก็ปังไม่ไหว รวมถึงพรีเซนเตอร์อีกมากมายกันเลยทีเดียว ล่าสุดอั้มจะไม่ขอทน เข้าปรึกษาทนายตั้มในเรื่องข้อกฎหมาย ที่โดนแอบอ้างถ่ายภาพตัวเองในโฆษณาสินค้าของดาราสาว แต่อั้มเนี่ยหมดสัญญาเป็นที่เรียบร้อย ทนายตั้มระบุข้อความว่า วันนี้คุณอั้มมาปรึกษาเกี่ยวกับข้อกฎหมาย เธอแจ้งว่ามีบริษัทของดาราดังนำรูปคุณอั้มไปใช้บนกล่องผลิตภัณฑ์ ทั้งที่หมดสัญญากันแล้วทำให้คุณอั้มได้รับความเสียหาย เรื่องใหญ่แน่นะวิ แม่ลุยเอง หลังจากนั้นทางด้านทนายตั้มยังบอกอีกว่า คุณอั้มใจดีมากแล้วยอมมาตลอด แต่อย่าเอาความใจดีมาแบบเอาเปรียบกันเลย หลังจากนั้นก็มีประชาชนแห่เดาไปมากมาย บางก็บอกว่าคอลลาเจนสีชมพู และนางเอกขาวโอโม่หรือเปล่า ถ้าเป็นบริษัทของชอจริง อยากให้เคลียร์กันจังค่ะ เพราะว่าชอบทั้งสองคน อยากให้ตกลงกันได้ ใช่คนนั้นหรือไม่ ก็คงต้องคุยกันละค่ะ